ถ้าไม่หลงสักอย่างเดียว
มาเดินกันต่อนะครับสักสิบนาทีโดยประมาณนะครับเพื่อนๆ
มันจะไม่โลภไม่โกรธหรอก หลงอย่างเดียวก็มีโลภมีโกรธได้ งั้นจุดที่ไม่หลงเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ แต่มันมีหลายระดับนะ อย่างจิตมันไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรามีสติรู้ทัน เนี่ยไม่หลงเพราะเรามีสติรู้ทัน หรือเวลาจิตมันสุขมันทุกข์มันดีมันชั่วขึ้นมา เรารู้ว่าสุขทุกข์ดีชั่วเกิดแล้วดับเป็นของชั่วคราวบังคับไม่ได้ มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ อันนี้เรารู้ด้วยปัญญา จิตก็พ้นจากความยินดียินร้ายเป็นกลาง เนี่ยค่อยๆฝึกไปพัฒนา ความรู้ถูกความเข้าใจถูก ทีแรกรู้ถูกสภาวะ คือรู้ทัน รูปธรรมนามธรรมเรียกว่ารู้ด้วยสติ ต่อมาก็เข้าใจรู้ถูกมากขึ้นนั่นคือรู้ความจริงของสภาวะ รูปธรรมนามธรรมล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอันนี้รู้ด้วยปัญญา ถ้าเรารู้ด้วยปัญญาแล้วเนี่ยมรรคผลมันจะเกิด พระพุทธเจ้าท่านก็สอนนะบอกบุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา แต่จะมีปัญญาได้ก็ต้องมีสติมีสมาธิ มีศีล มีคุณงามความดีเหล่านี้ จะมีศีลได้ก็ต้องมีสติ เวลากิเลสเกิดขึ้นที่ใจเรามีสติรู้ทัน ศีลก็จะเกิดอัตโนมัตินะ เวลาจิตเราเคลื่อนไปฟุ้งซ่านไปเรามีสติรู้ทันจิตก็จะตั้งมั่นมีสมาธิอัตโนมัติ พอจิตเคลื่อนเรารู้จิตเคลื่อนเรารู้มีสติรู้ทันจิตที่เคลื่อนไปจิตที่รู้สึกตัวจิตที่เคลื่อนนะจิตที่รู้สึกสลับกันไปเรื่อยๆสุดท้ายปัญญาก็เกิด จะรู้ว่าจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเราบังคับไม่ได้ จิตที่ไหลไปหลงไปห้ามไม่ได้ หลงอยู่ชั่วคราวหลงไปชั่วคราวแล้วก็ ดับไป จิตหลงไปดูเที่ยงไหม ใครว่าจิตหลงไปดูเที่ยงมั้ง จิตหลงไปฟังเที่ยงไหม ไม่เที่ยง จิตหลงไปคิดเที่ยงไหม จิตรู้เที่ยงไหม ไม่มีจิตดวงไหนเที่ยงเลย เนี่ยภาวนานะจนเห็นความจริงมีปัญญารู้เลยจิตทุกดวงไม่เที่ยง จิตทุกดวงมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้อย่างจิตโกรธเนี่ย ก็ต้องมีเหตุ ไม่มีเหตุของความโกรธความโกรธก็ไม่เกิดนะ จิตจะโกรธได้อันแรกเลยต้องมีอนุสัย สันดานขี้โมโหซ่อนอยู่ข้างในถ้าเป็นคน ไม่มีอนุสัยขี้โมโหนะมีอนุสัยโลภอย่างเดียวแล้วสมหวังตลอดชีวิตไม่โกรธเลย ไม่โกรธความโกรธไม่มีเหตุ หรือ
ฟังก์ชัน
นอกจากจะมีอนุสัยแล้วนะยังต้องกระทบอารมณ์ ที่ไม่ชอบใจ ถ้าไปกระทบอารมณ์ที่สบายใจความโกรธก็ไม่เกิด เห็นไหมกระทั่งจะโกรธนะยังมีเงื่อนไขตั้งหลายอย่าง ต้องมีอนุสัยขี้โกรธซ่อนอยู่ ต้องมีการกระทบอารมณ์ที่ไม่ถูกใจอะไรเงี้ย และในขณะนั้นไม่มีสติ มีเงื่อนไขตั้งหลายอย่าง ความโกรธถึงจะเกิดมันไม่ใช่โกรธง่ายๆนะก่อนที่จะโกรธเนี่ยมีขั้นตอนตั้งเยอะตั้งแยะ ความโลภก็เหมือนกันก็ต้องมีเหตุ มีอนุสัยขี้โลภนะ มีอนุสัยขี้โลภ ได้กระทบอารมณ์ที่พอใจนะ มันก็จะโลภขึ้นมาไม่มีสติก็โลภขึ้นมาได้ ถ้า มีสติอยู่กิเลสไม่เกิดหรอก งั้นตัวหลงนะตัวร้ายเลยนะตัวหลงตัวขาดสติ ขาดปัญญา นี่เป็นตัวหลง หลงเบื้องต้น หลงลืมสภาวะธรรม ที่กำลังปรากฏ ลืมกายลืมใจ อันนี้เรียกว่าจิตใจไม่มีสมาธินะหลงตัวเนี้ย ไม่มีสติระลึกรู้กายรู้ใจ จิตก็ขาดสมาธิ ร่อนเร่ไปที่อื่น ส่วนใหญ่ไปหลงอยู่ในโลกของความคิด อีกอันหนึ่งก็คือ รู้ สภาวะธรรมนั้นทั้งหลายนะนะ ว่ามันเป็นไตรลักษณ์อันนี้รู้ด้วยปัญญา มีสองอันนะสติกับปัญญา สติเป็นตัวรู้ทัน พฤติกรรมของกายของใจ ปัญญาเป็นตัวเข้าใจความเป็นจริง ไม่ใช่แค่รู้ทันว่ามันเกิดมันดับไปแต่เข้าใจความเป็นจริงด้วย ว่าสภาวะธรรมทั้งหลายมันไม่เที่ยงเป็นเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าเราเห็นมาถึงปัญญานะ มรรคผลก็อยู่ไม่ไกล แต่ก่อนจะเห็นตรงนี้ได้ต้องเห็นด้วยสติก่อน ฝึกสติให้เยอะๆนะเช่นร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกไม่ใช่หายใจแล้วก็ลืมตัวเองไป อย่างนั้นเรียกขาดสติ ร่างกายยืนร่างกายเดินร่างกายนั่งร่างกายนอนมีสติรู้เท่าทันไป ในขณะนี้กำลังนั่งอยู่รู้สึกไหม แต่เวลาเราขาดสติทั้งๆที่เรานั่งอยู่อย่างเงี้ยเราก็ใจลอยเราไม่รู้ว่ารูปนี้กำลังนั่ง รูปนี้กำลังหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกไหม นี่คอยรู้สึกอย่างนี้นะ ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึก ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกนี่หัดรู้สึกได้เลยเรียกว่าฝึกสติ ถ้าไม่มีสติจิตล่องลอยหลงไปอยู่ในโลกของความคิดความฝัน ที่หลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดมกลิ่นหลงไปรู้รส หลงไปรู้สัมผัสทางร่างกายหลงไปคิดนึกปรุงแต่งทางใจ งั้นเราคอยมีสติคอยรู้เท่าทัน
ไม่ค่อยร้อนนะ
ต้องฝึก อยู่ดีๆมันไม่มีหรอก สติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่น
ฟังธรรมหลวงพ่อด้วยไม่รู้
เราจะจำสภาวะได้แม่นเราต้องเห็นสภาวะบ่อยๆถ้านานๆเห็นทีหนึ่ง
มันเย็นไปหมดนะ เออดี
จำไม่แม่นจำไม่แม่นสติไม่เกิด
ฝนก็ไม่ได้ตกเลยนะ
อย่างตอนเมื่อก่อนหลวงพ่อบวชไม่นานนะอยู่เมืองกาญ
แต่เย็นนะ
มีหนุ่มคนหนึ่งจะมาเรียนกรรมฐาน
ทำไมไม่ค่อย
หลวงพ่อบอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะจิตมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีสติรู้ลงไปเลย ใช้จิตเป็นวิหารธรรม เขาบอกว่าเขาไม่เอานะ เขาจะใช้กรรมฐานอย่างอื่นได้ไหมหลวงพ่อถามว่าจะใช้อะไร ถ้าฟ้าร้องผมจะรู้สึกตัว โอ้โหปีหนึ่งมันร้องกี่ครั้ง นะงั้นปีหนึ่งเธอรู้สึกตัวไม่กี่ครั้งนะ แล้วก็ตอนที่ฟ้าร้องจริงๆก็ไม่รู้สึกหรอกนะมัวตกใจฟ้าร้อง กรรมฐานที่เราจะรู้ได้บ่อยๆต้องเป็นกรรมฐานที่เกิดตลอดเวลา อย่างหายใจออกหายใจเข้ามีทั้งวัน นะ มีวันไหนไม่หายใจไหม เมื่อหายใจทุกวัน ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมีทุกวันมีทั้งวันนะเคลื่อนไหวหยุดนิ่งมีทั้งวันมีทุกวัน เนี่ยกรรมฐานอย่างเนี้ยมันมีทุกวัน มีตลอดวันด้วยไม่ใช่มีเฉพาะวันละครั้ง อย่างหายใจเนี่ยหายใจทั้งวัน เปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่ง หรือสลับอิริยาบถไปก็เกิดขึ้นทั้งวัน เคลื่อนไหวหยุดนิ่งก็เกิดทั้งวัน หรือเวทนาความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ในร่างกายนะมีทั้งวัน ความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเฉยๆในใจมีทั้งวัน นะ กุศลอกุศล เดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็ไม่โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ไม่โกรธเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวไม่หลงเดี๋ยวสงบเดี๋ยวฟุ้งซ่านนะ มีทั้งวัน ใจไม่สงบก็ฟุ้งซ่านนะใจไม่สุขก็ทุกข์ ใจไม่โลภนะก็โลภขึ้นมานะมีไม่โลภก็มีโลภมีมีโลภก็มีไม่โลภ มีโกรธก็มีไม่โกรธนะเกิดทั้งวัน ถ้าเราเป็นคนขี้โกรธนะเราก็ดูใจมันโกรธเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หายทั้งวันมีให้ดูทั้งวัน มีโกรธก็ไม่โกรธทั้งวัน ถ้าเราเป็นคนขี้โลภเจออะไรก็อยากได้หมดมันก็ดูใจโลภเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็ไม่โลภเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็ไม่โลภมีทั้งวัน งั้นกรรมฐาน ในสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้าเลือกสรรมาให้พวกเรานะ เป็นของที่เกิดได้ตลอดเวลา หายใจออกหายใจเข้ามีทั้งวันมีตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอน เคลื่อนไหวหยุดนิ่ง สุขทุกข์ ทางกายสุขทุกข์เฉยๆทางใจมีทั้งวัน นี่กรรมฐานที่พระพุทธเจ้าเลือกมาให้เราเนี่ยเป็นกรรมฐานที่เกิดอยู่ตลอดเวลาแล้ว งั้นถ้าเราหัดรู้หัดดูนะโลภขึ้นมาก็รู้ถ้าเราเป็นคนขี้โลภ ใจอยากอะไรขึ้นมาก็รู้ทันใจหายอยากก็รู้ทัน เนี่ยดูได้ทั้งวันนะ ต่อไปพอเราดูทั้งวันนะ